กลับกันมาแล้วครับกลับกันอะไรเรากลับมาแล้วครับสำหรับ Battlefield 3 Chapter นี้เป็น Chapter ที่ 1.2 Chapter 1 มี2 part ครับแล้ว เปลี่ยนกันขับไหม
จะดีแล้ว
เปลี่ยนกันขับไหมให้พี่ขับไหม
จะดีแล้ว
เฮ้ยพี่ขับนิ่งนะ
จะ
อ่ะแกขับไปก่อน
พี่ไม้มาขับมา
ไม่ถ้าจะเปลี่ยนเราก็ต้องไปเอาเครื่องบินไปตกก่อนเอาฮอไปตก
อ๋อต้องเอาฮอไปตกก่อน
อ่ะแกลองขับไปก่อนดู ขับตามมันไปดิ ขับเป็นอยู่หรือใช่ไหม
ผมเนี่ยเรียกว่าการขับเนี่ยสุดยอดสุดแล้ว
สุดยอดแห่งความส้นตีน
การขับเนี่ย เรียกได้ว่านักบินทุกคนเรียกพ่อครับ
พ่อมึงตาย
พ่อพาขับอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยเอา ต่ำไปต่ำไป
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมาเมา
เมาเมาเมา
อ่ะ
เฟล
เมื่อกี้ครับเมื่อกี้ object มันให้ลงตรงนู้น
มันไม่ได้ให้ลงมันเปฮอมันไปส่ง
เอาไม่รู้
มาเราขับหรือยังทีนี้ เออ
โอเคเจ๋ง ถ้าลอยกลางอากาศงั้นต้องทำไงพี่
ฮะ
ต้องเชิดหน้าก่อนป่ะ
ก็ ปรับเมาส์ให้มันดูอะดูหน้าจอ UI มันจะมีบอกว่า0 องศามันอยู่ตรงไหน
เอิร์ธกด C ไงเอิร์ธกด C แล้วขับเลย
อย่าไปกด C
อ๋อไม่ follow ลำนี้
ฮอขับง่ายกว่าอันนั้นเยอะ ขับง่ายกว่าอาม่า3เยอะ อ่ะยิงยิงยิง
รถไม่ระเบิดระเบิดแล้ว ตอนนี้เราอยู่น่าจะอยู่ที่ อิรักมั้ง หรืออัฟกานิสถานก็ไม่รู้
เราต้องยิงช่วยให้ไฟทีมกับบราโวกับอัลฟาผ่านไปให้ได้
นี่เราคือกำลังสนับสนุนทางอากาศนะฮะ เรียกได้ว่าจ่าแบ็กเบิร์นในเนื้อเรื่องเราเล่นเป็นจ่าแบ็กเบิร์นนี่มาแล้วทุกเหล่าตั้งแต่ บกยันทหารอากาศจ่าแบ็กเบิร์นแกผ่านมาหมดแล้ว เป็นทหารที่ทำเป็นแม่งหมดทุกอย่าง ยกเว้นอย่างเดียวคือตาย
ยิงยิงยิง RPG ยิง RPG บินถอยหลังได้เทพมากเลยกู ไปขับฮอในอาม่าสามมาแล้วมาเล่นนี่โอ้ยง่ายมาก
Battlefield ยอมแพ้กับพวกการขับพาหนะมากเลย
เนี่ยบินถอยหลัง เปิด อินฟราเรดยิงแม่งเลย
ครับเปิดอยู่ครับ โอ้ยยิงศพแล้วกระเด็นอ่ะ
หงายเงยหน้าอย่างนี้เห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นครับเห็น
เฮ้ยภูเขาภูเขาภูเขา ถอยมาทางนี้แป๊บ โอเคกลางจอละ
มันรออะไรกันอ่ะ
แกดูดีๆมันจะมีคนเหลืออยู่มันจะไม่ไปพวกนี้ถ้าคนไม่หมด
เช็คแป๊บหนึ่ง
<coughs>
อยู่ไหนวะ ยิงแม่งรถให้ระเบิดทุกคันก่อนเลยดีกว่า อือหือ เอ๊ะ
นั่นไงนั่นไงปั๊มน้ำมันอ่ะ
แปลก อ๋อมันหลบอยู่ใต้ปั๊ม
ยิงปั๊มระเบิดเลย
หลังคามันบัง
ถึงไหมอ่ะตรงนั้นกด F เปลี่ยนรูปแบบการยิงได้นะ
ตุ้มเกิดเป็นโกโก้อ้าวเฮียไม่พัง
มันต้อง2นัดอ่ะรถถัง แล้วแม่ง reload นานนาน
ให้ไปแล้วอีกนัด เจ๋ง
โดนไปนั่นนะ
น่าจะครับโห reload นานมาก โอเคเคลียร์
เอ้า กูก็ยิงได้นี่หว่า แต่ต้องบู๊หน่อยถ้าเราจะยิง เอ้ย
โอ้ย ล็อกอยู่
ยิงไอ้รถเร็วนั่นก่อนนะ เดี๋ยวต้องล่อนละ อยู่ไม่ได้แม่งควันขึ้นฮอละ
เดี๋ยว ออกจากวงก่อนก็ได้ครับ
เดินยิงแป๊บเดียวแม่งควันขึ้นเลย ดูมันยิงมา ล็อกถึงปะน่ะ ยิง
ไม่ถึงไม่ถึง
โมบิล AA ก่อนน่ะ anti-air
เข้าไปอีกนิด ครับผม ยังไม่ถึง
กันยัง
กำลังล็อกแล้วครับกำลังล็อก ไม่แตกไม่แตกเชิดไปก่อนพี่เชิดหัวไปก่อน เรียบร้อย เหลืออีกลำ
เดี๋ยวหักลำแป๊บ
โอเค
เฮ้ยมัน repair ตัวเองได้เลยเว้ย เอ้ยเสียหลักเสียหลักแป๊บ โอเค BMP อันนั้นอะไร BMP
เดี๋ยวผมยิงจัดตัวขวาก่อนแล้วกัน
มันใช้ปืนกลยิงเสริมได้เลยใช่ไหม โอเค
ได้ครับได้
เฮ้ย mobile หรือเปล่า ถ้าเจอ mobile ต้องจัดมันก่อนเลย ได้ไงจริงด้วย หักลำก่อน
กำลังล็อก ถอยไปอีกนิด โอเคกำลังล็อกครับ
โอเคเรียบร้อย
โอเคเคลียร์ ระยะนี้ล็อกได้อยู่ครับ เคลียร์
เคลียร์ทหารราบพอดีเคลียร์หมด นี่ไงข้างล่างอ่ะ เฮ้ยได้ปืนมาแล้ว Fire support ASAP AA มา ล็อกถึงไหม
เคลียร์ เจ๋ง นั่นเครื่องบินใครอะ
ฮะ
เครื่องบินเราปะ
มันมารับพวกนี้แหละ อ๋อ เฮ้ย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  Resource Rescue โอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับ
แจ๋ว
part 1.2 เจอกันใหม่ part หน้าเหมือนเดิมครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย